สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะฮะ คืออิหร่านนะครับก็มีข่าวออกนะว่านะมีรายชื่อนะเป้าหมายในอิสราเอลนะครับก็จะถล่มที่ตั้งนิวเคลียร์อิสราเอลหรือไม่นะคือท่ามกลางความตึงเครียดอิหร่านอิสราเอลแล้วก็ตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับกับสหรัฐที่ดูเหมือนมาถึงทางตันนะในรอบที่ห้าเนี่ย ก็มีข่าวว่าอิหร่านเนี่ยจะโจมตีอิสราเอลนะครับแล้วก็มีรายชื่อนะของเป้าหมายต่างๆออกมาแล้วด้วยนะ ก็จะเป็นการโจมตีก่อนหรือไม่ ซึ่งเป็นความน่าตกตะลึงนะครับแก่ทรัมป์แล้วก็บีบี นะทางอิหร่านนะครับสาบานที่จะปกป้องที่ตั้งนิวเคลียร์ต่างๆนะต่อต้านอิสราเอล รายงานข่าวนะครับกล่าวว่าอิหร่านนะข่มขู่การโต้ตอบนะต่อบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิสราเอลถ้าหากมีการโจมตีใดๆได้เริ่มขึ้น การเตือนนี้นะครับได้มาจากสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดของอิหร่านท่ามกลางความตึงเครียด โดยทางอิหร่านนะครับได้เตือนว่าบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์ต่างๆเนี่ยที่แอบซ่อนของอิสราเอลจะถูกโจมตีถ้าหากมีการยั่วยุนะฮะ ตามข้อมูลนะครับจาก Press ที วี เตหะรานนะครับได้กล่าวอ้างนะถึงกองทัพของอิหร่านเนี่ยได้เตรียมพร้อมนะครับที่จะตอบโต้ด้วยกำลัง โดยทางอิหร่านนะครับกล่าวว่าการโต้ตอบที่มีโอกาสเป็นไปได้ต่ออิสราเอลเนี่ย มันจะสมน้ำสมเนื้อกับขีดความสามารถทางการทหารของอิสราเอล อิหร่านนะครับกล่าวอ้างว่าพวกเขาถือรายชื่อเป้าหมายทั้งหมดรวมถึงบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ การป้องกันของอิสราเอลที่อ่อนไหวและถูกแอบซ่อนอยู่ โดยทางเตหะรานนะครับกล่าวว่าพวกเขาได้รับสิ่งที่แอบซ่อนไว้อย่างมีนัยสำคัญหนึ่งของเอกสารบนโปรแกรมนิวเคลียร์ลับของอิสราเอล โดยบรรดาเจ้าหน้าที่ของอิหร่านนะครับกล่าวว่าบรรดาภารกิจนะที่เป็นความลับของพวกเขาเนี่ย ถูกผูกติดนะครับอยู่กับหลักนิยม นะทางกลาโหมที่เป็นแก่นหลักของสาธารณรัฐอิสลาม ทางเตหะรานนะครับสาบานที่จะปกป้องสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์ของพวกเขาด้วยขีดความสามารถนะที่โต้ตอบเอาคืนอย่างเต็มที่และความพร้อมของการปฏิบัติ รัฐมนตรีข่าวกรองนะยืนยันนะมีการถ่ายโอนความลับของบรรดาเอกสารกับแผนการต่างๆของ ทางอิสราเอลนะครับที่จะเผยแพร่เนื้อหาต่างๆในเร็วๆนี้ อิสเมล กาทิฟนะครับกล่าวว่าเอกสารต่างๆได้ถูกเคลื่อนย้ายเป็นความลับและจะถูกปล่อยออกมานะเพื่อแสดงโปรแกรมต่างๆนะของอิสราเอล ไอ อาร์ ไอ บี นะครับรายงานถึงชัยชนะนะการจารกรรมครั้งใหญ่ด้วยการจับยึดนะของบรรดาแผนการพัฒนาทางยุทธศาสตร์และนิวเคลียร์ของอิสราเอล ด้วยข่าวกรองใหม่นี้นะครับอิหร่านกล่าวว่าทหารของพวกเขาเนี่ยได้ถูกประจำตำแหน่งสำหรับการโต้ตอบเอาคืนแบบเฉียบขาด นะถ้าหากถูกท้าทายโดยทางอิหร่านนะครับยืนยันว่านะพวกเขา นะอาจจะลงมือก่อนต่อบรรดาที่ตั้งของอิสราเอลในการตอบโต้นะต่อสัญญาณต่างๆที่ชัดเจนของความก้าวร้าวนะครับ มันข่าวชิ้นนี้ก็เขากำลังบอกว่าอิหร่านเนี่ยได้ข่าวกรองนะซึ่งเป็นที่ตั้งรับ นิวเคลียร์ของอิสราเอลนะแล้วก็ขู่ว่าจะโจมตีอิสราเอลก่อนถ้าเห็นถึงสัญญาณที่ชัดเจนถึงความก้าวร้าวนะครับมันอิหร่านก็จะเลือกโจมตี นะแก่ที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิสราเอลก่อนอาจจะไม่รอนะ นะหรือว่าถ้าเกิดอิสราเอลจะโจมตีนะอิหร่านก็จะโจมตีให้สมน้ำสมเนื้อนะ เพราะนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะซึ่งเราทราบแล้วว่า มีการแจ้งออกมาว่าทางรัสเซียจะเข้าไปสร้างนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้กับอิหร่านแปดแห่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีนะการสนับสนุนจากคู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์สำคัญคือรัสเซียด้วย ส่วนอิหร่านก็ขู่โจมตีนะ ถ้าตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลนะครับ ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับเพราะว่าการตกลงนะกับสหรัฐก็ยังไม่แน่ชัดนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ